พ่อไม่ต้องคิดมากนะอะไรที่มันเสียไปก็เสียช่างมัน เดี๋ยวเราทำมาหากินดีกว่า วันนี้พ่อ ผมเอาคันนี้มารีวิวให้ทุกคนได้ชมนะฮะ คันนี้สวยไหมพ่อ
สวย
ผมรบกวนเปิดฝากระโปรงหน่อยได้ไหม เดี๋ยววันนี้เอาไปถูกๆนะฮะ สวัสดีครับผมสวัสดีครับผม Tee Pattaya นะฮะทุกคนครับเข้ามาแล้วทุกคนครับอย่าลืมนะกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะฮะสวัสดีครับคุณพ่อสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
เป็นไงบ้างพ่อนี่พ่อผมก็อยู่ที่พัทยาจริงๆก็พาแม่มาด้วยแต่แม่ไม่มาแม่เป็นห่วงบ้าน วันนี้พ่อวันนี้เรามาทำงานกินดีกว่าเดี๋ยวเนี่ยพอดีเอารถคันนี้มารีวิวให้ทุกคนได้ชมดีกว่านะ อะไรที่มันเสียไปแล้วก็ให้มันเสียไปพ่อไม่ต้องคิดมากนะ อยู่ที่นี่เป็นไงบ้างพ่อสบายใจขึ้นไหม
สบายใจดี
ดีขึ้นไหม
ดีขึ้น
วันนี้มาแบบทรงแบดๆนะฮะเนี่ย แท็กทูเต็มนะฮะ เดี๋ยวพาพ่อไปสักด้วย <laughs> ไม่ใช่ไม่ได้สักนี่ เป็นไอ้นั่นเป็นผ้านะครับเป็นผ้า กันแดดนะครับ ก็ถือโอเคนะ ดูเท่ไหมพ่อเท่ไหม
เท่เท่ดี
<laughs> คันนี้นะครับคันนี้ทุกคนครับคันนี้ พ่อว่าสวยไหม
สวย
มันเป็นรถ Altis ปี 2010 นะฮะตัวนี้ตัว E นะ 1.6 ครับตัวนี้นะครับ รถเคยติดแก๊สมาก่อนครับแต่ว่ายกเลิกแล้วยกเลิกตอนปีเท่าไหร่นั้นเดี๋ยว ดูให้นะครับ ยกเลิกตอนปี 63 นะครับรถ3มือนะฮะคันนี้นะครับพ่อผมขับไปผมซื้อมาแรกๆนะผมขับไปที่บิ๊กซี พอขับไปปั๊บโอ้ยพ่อ น้ำไหลเต็มข้างลงข้างล่างนี่ตกใจหมดเลย นึกว่าน้ำดันนึกว่าเครื่องพังแต่ที่ไหนได้ไอ้นั้นครับ
พัดลม
พัดลมพัง
<laughs> พัดลม
พอพัดลมพังปุ๊บพอวิ่งไปแค่บิ๊กซีประมาณแค่ไม่ถึง10โล ความร้อนไม่ขึ้นนะตรงเนี้ยที่พักน้ำมันดันขึ้นมาผมก็เลยตกใจก็เลยจอดนะฮะจอดแล้วก็ขับรถไปที่อู่ แล้วก็ให้ช่างดู ช่างก็เลยบอกว่าพัดลมมันพังนะครับ เดี๋ยวฝากนิดนึงนะครับผมบอกเลยนะว่าคนที่ทำร้ายคุณตาคุณยายนะฮะทำร้ายความรู้สึกของคุณตาผมบอกเลยว่าวันแรกที่ผมไปที่บ้านมานะ ผมถามคุณตาว่าคุณตาเขาพูดไม่ได้คุณตาเขาเสียความรู้สึกมากที่เอาที่นาแล้วก็เอารถของเขานะครับแล้วก็สุดท้ายไม่ได้เอาจำนำเอาไปทำขายเลยนะครับแล้วไม่บอกยาย
ขาย
ทำแสบมาก คุณตาเขารู้สึกเสียใจมากเขารับไม่ได้เรื่องพวกนี้นะครับเขารับไม่ได้เขาเสียความรู้สึกมากเพราะว่า คือเขาเลี้ยงมาตั้งแต่เด็กเขาเลี้ยงมาตั้งแต่15วันพ่อแม่เขาทิ้งไปคุณทำแบบนี้ นึกถึงคนแก่บ้างคนแก่หัวงอกตามดำที่เขาอายุ76แล้วอ่ะบั้นปลายชีวิตแล้วคุณทำอย่างนี้ไม่ถูกต้องนะครับพ่อไม่ต้องคิดมากนะ เดี๋ยว วันนี้ช่างมันอะไรที่มันเสียไปก็เสียช่างมันเดี๋ยวเราทำมาหากินดีกว่า วันนี้พ่อ ผมเอาคันนี้มารีวิวให้ทุกคนได้ชมนะฮะ คันนี้สวยไหมพ่อ
สวย
คันนี้ Altis ผมรบกวนเปิดฝากระโปรงหน่อยได้ไหม เดี๋ยววันนี้เอาไปถูกๆนะฮะ เอาพ่อเปิดฝากระโปรงเลย เปิดเป็นไหม จำได้ป่ะ แกเก่งขึ้นครับแกเก่งขึ้นแล้วแกก็ดีขึ้นครับเพราะว่าอยู่ที่นี่นะครับ ก็ดีครับ เอาได้พ่อได้โอ้ยเริ่มเก่งแล้วนะฮะ นี่ฮะรถคันนี้ผมบอกเลยว่ารถคันนี้เดิมหมดเลยนะครับเห็นไหมครับ น็อตฝากระโปรงไม่มีขยับนะฮะซุ้มเดิมนะครับพอดูดิ เนี่ยแก้ม
เดิมเลยแก้มก็ดีแก้ม
เนี่ยมีถอดมาแต่ว่าเดิมนะเขาน่าจะเคยเก็บสีคานหน้าเดิมนะครับ นี่นะฮะ เดี๋ยวผมให้ดูเลยนะครับ เนี่ยคานหน้าเดิมนะครับสังเกตดูตรงนี้ฮะ เนี่ยตัว R ยังอยู่นะฮะ นี่ตรงนี้ตะเข็บนี้ยังอยู่นะฮะเห็นไหมครับเดิมนะฮะเห็นไหมครับเดิมคานหน้าเดิมนะฮะเห็นไหมครับ แล้วอันนี้ก็เดิมนะฮะเนี่ย 3L นะครับ 3L ยังอยู่ฮะซุ้มเดิมนะครับนี่แก้มฝั่งนี้ก็เดิมนะฮะน็อตฝั่งนี้ไม่มีขยับนะฮะเห็นไหมครับ ทุกคนครับนี่ผมบอกเลยฮะวันที่ผมเอารถมาวันแรกนะฮะที่ผมขับไปนะครับ หม้อน้ำตรงนี้นะฮะ พัดลมตรงนี้มันเสีย มันเสียนะฮะมันแตกนะครับ มันก็เลยผมก็เลยเปลี่ยนชุดนี้มาใหม่นะครับ แต่ตอนนี้ก็คือว่าสภาพโอเคฮะขับได้ขับดีฮะ ถือว่าโอเคพอสตาร์ทนิดหนึ่งได้ไหม เดี๋ยววันนี้นะครับ ให้คุณพ่อมาช่วยขายรถดีกว่านะครับ เดี๋ยวผมให้ราคาถูกๆเลยฮะกุญแจอยู่กับพ่อไง อยู่กับกระเป๋าไง คันนี้ผมบอกเลยว่าได้แล้วป่ะเนี่ยได้ชุดแม็กครับ ได้แม็กแต่งนะครับสตาร์ทเลยพ่อ นี่ เสียงก็ อาจจะเป็นท่อดังนิดนึงนะครับท่อซิ่งนะครับท่อซิ่งนะฮะ เสียงก็ถือว่านิ่งนะครับนิ่งนะโอเคเลยนะ เมื่อกี้ขับไปแล้วครับเมื่อกี้ผมไปที่พัทยามานะฮะไปที่จอมเทียนมาก็ถือว่าโอเคขับดีนะฮะขับปกตินะช่วงลงช่วงล่างผมบอกว่านิ่มมากนะครับนิ่มนะฮะ นิ่มนะฮะเสียงก็ถือว่าโอเคนะครับ ก็มีใส่ชุดแต่งมานิดนึงครับ รถคันนี้นะครับ ก็จะขายตามสภาพนะฮะขายตามสภาพนะฮะ ขายตามสภาพฮะแต่ว่าพวกสีสันฮะฝากระโปรงหน้าจะมีเม็ดหินนะ ก็ใครที่เอาไปก็ไปเก็บงานเองนะฮะแล้วก็กันชนหน้าก็จะมีเม็ดหินหน่อยๆฮะแต่ถ้าพูดถึงนะฮะถ้าเกิดว่าใครที่ไม่ซีเรียสพ่อคือไม่ต้องเก็บงานก็ได้เนาะไม่ต้องไปทำก็ได้เนาะ
ไม่ต้องทำสวยแล้ว
อย่างนี้ไม่ต้องทำเนี่ยมันมีนิดหน่อยเองครับมันนิดหน่อยเองไม่เยอะ
สวยแล้วนิดหน่อย แค่นิดหน่อยเอง
กระจกหน้าฮะกระจกบานหน้าแตกนะครับพ่อดูภาษีเป็นไหมพ่อดูภาษีหน่อยดิ ภาษี วันที่เท่าไหร่วันที่7 เมษายน67จริงๆแล้วพ่อเขาดูไม่เป็นหรอกเขาแอป <laughs> พ่อเขาดูไม่เป็น <laughs> ตรงนี้นะฮะตรงนี้ก็มีซีดนิดนะครับ หลังคาสีหลังคาถือว่าโอเคฮะตรงนี้มีแตกนะครับแต่ว่าสามารถเปลี่ยนได้นะครับ
ธรรมดาสวยแล้วไม่เป็นไรหรอกก็สวย แค่หินถูกนิดๆหน่อย
อ๋อไม่เป็นไรพ่อตรงนั้นนิดเดียวฮะ อ่ะพ่อเก็บกุญแจก่อน
แค่หินกระโดดใส่
นี่มาดูนี่เลยครับนี่มาดูนี่เลยครับเดี๋ยวดึงให้ดูนะฮะนี่ ได้เดิมนะพ่อ
เดิมเลย
ได้เดิมนะ เดิมๆเลยเนี่ยเดิมๆเลย นี่เดิมๆเลยครับเดิมๆเลยฮะประตูก็ฮะเนี่ย จับดูอย่างนี้เลยฮะ ประตูได้เดิมนะครับได้เดิมนะครับ สังเกตตรงนี้นะฮะสังเกตตรงนี้ น็อตไม่มีขยับนะสติ๊กเกอร์อยู่ครบนะครับ สติ๊กเกอร์อยู่ครบนะฮะดูภายในพวงในก่อน ภายในก็ถือว่าโอเคนะฮะพวงมาลัยไม่มีร่อนนะฮะ เห็นไหมครับ นี่เห็นไหมครับหัวเกียร์ก็ถือโอเคฮะเบาะเป็นเบาะผ้านะฮะเบาะผ้ากำมะหยี่ฮะตรงนี้ฮะจะดำนิดหนึ่งครับ เหมือนผ่านการใช้งานครับ ผ่านการใช้งานมาดูเพดานนะครับดูเพดานหน่อย
ไปถูเอาเอง
ดูข้างบนหน่อย จริงๆมันซักได้พ่อมันซักได้เพดานก็ถือว่าโอเคฮะ
ได้ถูเอาเองถูก็ได้
พ่อขอกุญแจหน่อย พอดูไมค์ได้ไหม พ่อเข้าไปดูไมค์หน่อย ดูเป็นไหม
ไม่เป็นหรอก
ดูไม่เป็น แหมดูอะไรเป็นบ้างพ่อ
มาดูดิ
เนี่ยไมค์เนี่ย
ขึ้นยังอ๋อที่ไอ้นั่นแหละ
อ่ะ
เท่าไหร่วะ
ไมค์วิ่งที่อยู่330,000 นะครับ 8,912ครับ
มันมองไม่เห็น
ไมค์วิ่งอยู่ที่300,000กว่านะฮะ ระบบแอร์เย็นนะฮะผมบอกเลยว่าคันนี้ระบบแอร์เย็นแล้วก็มีการติดจอใหม่นะครับเห็นไหมครับจอนะ Android สามารถสไลด์ได้นะครับ นี่นะฮะเห็นไหมครับ ก็ถือว่าสมบูรณ์นะฮะก็ถือว่าสมบูรณ์ถือว่าโอเคนะฮะ แต่เรื่องราคาเดี๋ยวผมจะสรุปให้เลยครับ ท้ายๆคลิปนะครับ พ่อระวังรถนะ อ่ะพ่อเอากุญแจไป เดี๋ยวดูข้างหลังให้ นี่
เหมือนเดิม
ข้างหลังเดิมนะครับ
เดิมหมด
ตะเข็บสวยนะคันนี้ตะเข็บสวยนะ คือรถคันนี้ที่ผมไปดูมาวันแรกนะครับผมบอกเลยว่าผมชอบนะ ชอบอะไรป่ะคือมันได้ body เดิมนะครับแล้วที่สำคัญครับรถคันนี้มีแม็กนะยางถือว่าโอเคยางถือว่าดีนะแต่ว่าถามว่ามันมีริ้วรอยไหมมันมีนิดนึงนะครับนี่ แล้วปลายท่อเขาก็เขาใส่ปลายท่อแต่งมานะครับ พ่อรบกวนหน่อยพ่อรบกวนอีกนิดนึงฮะ วันนี้อาชีพใหม่ของเรานะพ่อนะ คือพ่อไม่มีนาทำไม่เป็นไรนะครับพ่อผมฝากรบกวนเปิดฝากระโปรงให้หน่อย เป็นไหม อาชีพใหม่ครับทุกคนครับอาชีพใหม่แต่ว่าก็เหมือนว่าอย่างน้อยก็ได้มีอะไรทำนะคนแก่นะ แต่ยังพ่อ นี่เอ้ยทำเป็นนะพ่อนะ นี่นะครับ อันนี้เป็นของเจ้าของเก่าเขานะครับ เขาไม่ได้เอาออกไปนะครับ แต่ถ้าเกิดเขาจะเอาก็ติดต่อได้ครับเพราะว่าเจ้าของรถคันนี้เป็น FC ผมด้วยนะครับ นี่ข้างหลังเดิมหมดเลยนะพ่อเดิมหมดเลยนะฮะ นี่ พ่อดูรถเนี่ยดูตรงนี้เลยนะฮะสำคัญเลยจุดของรถนะฮะโดนไม่โดนดูเนี่ยดูหัวน็อตก่อนไม่มีขยับนะ เนี่ยฝากระโปรงเดิมนะครับ นี่ ท้ายก็ได้เดิมนะครับ เนี่ยที่สำคัญพ่อ ดูข้างบนไม่พอต้องดูข้างล่างด้วยนะฮะเดิมไม่เดิมเนี่ยยางอะไหล่ครบกุญแจแม่แรงครบนะฮะ ดูเส้นตรงนี้นี่เส้นนี้เนี่ยเส้นดูให้เหมือนหมดเลยดูไล่หมดเลยนี่ ได้เดิมนะเนี่ยคันนี้ได้เดิมนะครับ ผมการันตี confirm เลยพ่อระวังมือ นี่ แล้วคันนี้ ได้ปีกนกด้วยนะครับ เห็นไหมครับ 1.6 E นะฮะตัวนี้ได้ตัว E นะ ก็ริ้วรอยก็มีตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็สามารถที่จะขัดได้นะ เดี๋ยวราคาผมขยับให้เลยนะครับ อ่ะดึงดูเลยครับ นี่ฝั่งนี้สวยเดิมนะครับ สวยเดิมนะครับ คันนี้เดิมจริงๆครับ เดิมจริงครับ confirm เลยว่ารถคันนี้ได้เดิมได้ body เดิมนะครับ ช่วงล่างแข็งมากดีมากครับ นี่ฝั่งนี้ฮะ นี่ดูแป๊บเดียวก็รู้นะฮะ จับแป๊บเดียวก็รู้นะฮะ คือรถเดิมจะดูไม่ยากนะครับ รถเดิมจะดูไม่ยากเพราะว่า คือแค่ดึงดูก็รู้แล้วนะฮะ นี่ได้เดิมนะฮะ ท่อเดิมหมดเลย
เดิมหมดเลยยังสวยเลยสวย
ยังสวยอยู่ยังสวยอยู่ body ของเขาคือสวยนะฮะ ได้ปี 2010 คันนี้นะฮะ เพจตัวนี้ฮะ ไม่เคยแกะนะฮะ แล้วที่สำคัญน็อต นี่น็อตประตูไม่เคยแกะนะฮะไม่เคยถอดนะฮะ มาดูฝั่งนี้ก่อนนะครับ ประตูฝั่งนี้เดิมนะฮะ เม็ดอาร์ตอยู่ครบนะฮะ แต่ก็จะมีตรงนี้ฮะ เหมือนรอยการใช้งานมาฮะ ขายตามสภาพเลยนะครับ พ่อ วันนี้นะฮะพ่อมานี่เลย เดี๋ยวเราจะสรุปราคาให้ทุกคนฮะว่าคันนี้เราขายเท่าไหร่ครับ ถ้าใจของพ่อนะฮะ ถ้าใจของพ่อ พ่อว่าเท่าไหร่
โอ้ย200,000นู่น
200,000เหรอ
อืม
แพงไปพ่อ
นี่
ถ้าใครไปซื้อรถคันนี้200,000แต่จริงๆน่ะคันนี้มันเกือบ200,000นะ
อืม
เราขายตามสภาพแบบเนี้ย
ก็มัน
กระจกแตก เราปรับให้ราคาลดให้ลูกค้าไปเลย วันนี้ทุกคนครับ ใครที่เป็น FC ของ Tee Pattaya ใครที่เป็น FC ของคุณตานะครับ วันนี้ทุกคนครับ วันนี้ผมขายอยู่ที่ 169,000ลดได้ไหมพ่อ ลดได้ไหม
ว่าโอ้ยรถอย่างสวยเลยรถ <laughs> รถได้อยู่นี่
ลดได้ไหม เราต้องแฟร์เราต้องใจดี เราต้องใจกว้าง เราอย่าขี้เหนียวพ่อ วันนี้ถ้าขัดใครดูคลิปนี้ กดไลค์กดแชร์ให้ผมนะ กดติดตามให้ผมนะ วันนี้ใครใจถึง อยากได้เท่าไหร่ ต่อมา แต่ว่าไม่ต้องต่อเยอะนะ เพราะว่าคันนี้กำไรหลักพันนะฮะทุกคนครับอ่ะทุกคนครับ ถ้าเกิดว่าใครที่ชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะฮะ และเป็นกำลังใจให้คุณตาด้วย วันนี้คุณตาก็มาอยู่พัทยาแล้ว ก็ถือว่าโอเคเนาะ
โอเค
ก็เดี๋ยวเจอกันคลิปใหม่ครับ สวัสดีครับทุกคนครับ สวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีครับตา สวัสดีครับ